สบายดีตามคำสัญญาว่าสิมาอัปเดตเบอร์อีออว่าหลังจากฝนตกคือแล้วนี่จะเป็นปจากเดือนสี่กัามาเบอร์คืนก็ได้มาตัดหญ้าตามเคยบางคืนมันก็นใหญ่ขึ้นหญ้าก็หลายขึ้นบ็นหลายบานหน้าก็ได้ว่าหาตัดไปสองเดือนก่อนแล้วที่สำคัญมาเห็นมีต้นหนึ่ง ีคิดว่าแมน่นต้นคำพีเออกระยุงที่มันเคยถูกตัดไปแล้วมันขึ้นมาใหม่ทีสองกันต้นนี่แหละที่ขึ้นมาใหม่มตัดงาตัดก่อนถือวันใหญ่ขึ้นไวแล้วถ้าฝนตกมาเพน่งต้นดูนี้ ต้นนี้ที่เคยบอกว่าเบีย้ยสิบพันมีมันกันใหญ่หลายแลยสามปีกว่านไปยังให้เบื้องต้นคมพีดิดหนึ่งคมพีคมพีหรือคาฟื้นอย่างคมพีคาพ้นอย่างกันแล้วแต่นี่เป็นเบีย้ยที่สิบพันปุ๊กสามปีก่อนก,ก็นกสีสูงเพียงเทียงแอวเทียบได้ประมาณเทียงแอลแต,ต่ตัวเบีย้ยนี้ก็ปลูกไกลๆกันคำพีคือกัน แต่ว่าโมโหูมื่อคพีเสดิดเดียวกันบอลในโมโหถ้าไฟโหกันแนะนำเด้ต้นนี้ก็สิบพันเือกันแต่ว่าเบึ่งลุงสูงใส่กันเบึ่งนาาดง่ายใส่กันนี่คนละเรื่องเลยอ่ะอนนี้ก็อีกมุมหนึ่งซึ่งมีต้นที่ทึกตัดไปแล้วก็ขึ้นมาฟรงหลังฝนนี่มันจะขึ้นมาทางกะยุงไม่ดูไม้หย่ามก็ขึ้นมาคืน ที่ทึกตัดไปก็ถือว่ามันมันยังทนอยู่เลยตัดจนจำดินไนแหละขาจ้าตัดทางจากตัดหญ้าได้ทางตั้งใจตัดได้ขาเจ้ามาลากตัดแต่มันก็นยังคืน้นคืนทพวกนี้ก็ใหญ่ลายแลย้วดถือว่าผู้เสียเวลาละ3ปีกว่าหลายต้นเติบจากดินเป็นแปนวัน,นนี้ก็มามีต้นไม้ที่ ค่อนข้างจะมีค่าในอนาคตแล้วก็ขอขอบใจในการรับชมเพื่อนี้ก็อัปเดตเท่านี้ก่นอนสบ,บายดี